ดิ้นไม่หลุดแล้วค่ะ นานาปั้นสลิปปลอม หุ้นทิพย์ ตบตาเพื่อนสนิท สิบเจ็ด ราย อึ้งหนัก หลอกให้โอนยับวันละ ห้าแสน บาทเลยค่ะ กลับมาอัปเดตมหากาพย์แก๊งนางฟ้ากันค่ะ ตอนนี้กลายเป็นแก๊งนางฟุ้งไปซะแล้ว หลังจากที่ก็ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยกันจนหมุนเงินไม่ทัน ล่าสุดค่ะก็คุมตัวมาถึงสอบสวนกลางเรียบร้อย โดยไร้เงาสามี ซึ่งยอดความเสียหายล่าสุดตอนนี้พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม จากผู้เสียหายนะคะเป็นเพื่อนสนิทกว่า สิบเจ็ด ราย ฟังตัวเลขแล้วขนลุกซู่เลยค่ะ โอ้โห ใช้เงินเยอะมาก แต่ว่าเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าทรัพย์สินที่ตำรวจเขายึดมาได้จากบ้านชีเนี่ยมีมูลค่ารวมกว่าแค่ สิบเอ็ด ล้านเท่านั้นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอโฟน เจ็ด เครื่อง รถมินิคูเปอร์ กระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมนาฬิกาอาร์ตทอย สิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งอาร์ตทอยเนี่ยเจ้าที่เขาเอาผ้าคลุมยกมาเลยค่ะ ตอนแรกมองนึกว่านกกรงหัวจุก ที่ไหนได้อาร์ตทอยนี่เองค่ะ ซึ่งรวมกันเนี่ยก็ได้แค่นี้ และก็น่าสงสัยนะว่า เอ้าถ้าเกิดมูลค่ารวมแค่ สิบ ล้านเนี่ย แล้วเงินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านหายไปไหนหายวับไปกับธุรกิจที่อ้างว่าทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จหรือเปล่า หรือว่ามีการถ่ายเทซ่อนไว้ที่ไหนหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดค่ะ ซึ่งใครๆก็ต้องสงสัยเลยค่ะว่า เออ ทำไมนะเพื่อนซุปตาถึงได้เชื่อใจโอนเงินให้กันขนาดนี้ ด้านตำรวจ ซี ไอ บี เขาแฉหมดเลยค่ะว่าที่เพื่อนเชื่อใจเนี่ยเป็นเพราะว่าชีนานาไม่ธรรมดาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนานาไรบีนาโปรแม็กเลยคุณผู้ชม สร้างหลักฐานปลอมมีการส่งสลิปเงินปลอม เอกสารโอนหุ้นปลอมไปให้เพื่อนๆเนี่ยดู สร้างความเชื่อมั่นว่าธุรกิจเนี่ยมันเดินหน้าได้จริง ทำกำไรได้จริง ทำให้เพื่อนๆเนี่ยก็โอนลงทุนกันเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ก็เริ่มแล้วไง เริ่มไม่จ่ายผลตอบแทน โดยอ้างว่าบัญชีถูกหน่วยงานรัฐระงับธุรกรรม และขอออกเป็นเช็คให้กับเพื่อนๆไปแทน แต่ปรากฏว่าเช็คพวกนั้นเนี่ยมันเด้งหมดเลยค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือจุดที่ชอหอจริงๆเลย เพราะว่าไอ้การปลอมแปลงเอกสารเนี่ยมันแปลว่าอะไรล่ะแปลว่าคุณมีเจตนาโกงมาตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ใช่แค่บริหารผิดพลาดแน่นอน และสี่กลโกงที่ชีนานาเอามาหลอกเพื่อนๆก็คือหนึ่งเลย อ้างว่าปล่อยกู้กินดอก เดี๋ยวให้ค่าตอบแทนจุกๆไปเลย สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างที่สองค่ะ อุปโลกขึ้นมาเลยว่าจะมีการเทรดหุ้น ทั้งๆที่ไม่มีจริง หรืออย่างที่สามคือก็อ้างไปเลยว่าจะทำสนามบาสเกตบอลนะ มาร่วมหุ้นกันไหมล่ะ หรืออย่างสี่ค่ะ อ้างว่าเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศโดยยกตัวอย่างเคสสุดจี๊ดค่ะที่พี่หนุ่มได้เล่าในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงเคสของแม่เจนนี่เทียนโพสุวรรณเพื่อนรัก สามสิบ ปี ของแม่เจนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้โดนชักชวนลงทุนแบบได้ดอกเบี้ยนะ แต่ว่าเป็นการชวนทำธุรกิจร้านอาหารไทยในนิวยอร์ก ซึ่งแม่เจนก็หวังสิว่าเออน่าจะสร้างอนาคตไว้ให้ลูกๆนะ ก็เลยตกลงปรงใจโอนเงินให้ แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมว่าชีนานาเนี่ยเธอให้แม่เจนโอนให้วันละ ห้าแสน บาทค่ะโอนยับยับจนครบ ห้า ล้านบาทเพื่อทำธุรกิจทิป ซึ่งพอมารู้ข่าวค่ะก็ระแคะระคาย เลยโทรไปเช็คกับร้านที่นิวยอร์ก ปรากฏว่าปลายสายตอบมาคำเดียวค่ะว่าเงินอะไรคะ ไม่เห็นมี สรุปร้านมีจริงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องทิปเงินไม่เคยถึงล้านเลยค่ะนอกจากเรื่องของเงินแล้วค่ะเรื่องใจก็น่าห่วงเหมือนกันนะโดยพี่หนุ่มก็เล่าว่าเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่คุณนานาเขาจะโดนจับไปเขาก็ได้โทรหาพี่หนุ่มเองเลยค่ะน้ำเสียงสั่นเลยบอกว่าตำรวจมาถึงหน้าบ้านแล้วก็มาปรึกษาว่าทำยังไงได้บ้างพี่หนุ่มก็แนะนำไปค่ะบอกว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการนั่นแหละแล้วเรื่องเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันซึ่งพี่หนุ่มยังเปิดเผยค่ะว่าข้อความสุดท้ายที่คุณนานาได้ส่งหาเพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าหนี้ได้บอกเพื่อนไว้ค่ะว่าจะส่งข้อความหามึงทุกวันเลยขอโอกาสคุยกับกูเถอะด่ากูก็ได้ว่าก็ได้แต่กูเดินต่อไปแบบนี้ไม่ไหวแล้วขอทิ้งข้อความสุดท้ายไว้มึงคุยกับกูได้ไหมอย่างน้อยเนี่ยขอแค่เราคุยกันค่ะซึ่งเมื่อเช้าพี่หนุ่มก็บอกว่าก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้เสียหาย สองสาม ท่านแหละทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าพอเห็นภาพแบบนี้แล้วก็รู้สึกเข่าทรุดเหมือนกันเมื่อต้องเห็นเพื่อนที่ตัวเองรักถูกจับก็อย่าว่าแต่เพื่อนเลยค่ะเราเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาหรอกค่ะแต่ว่าเราก็ใจหายเหมือนกันนะอยู่ในยุคที่ดาราที่เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆเดินเข้าคุกกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะเรื่องของการฉ้อโกงเงินทองทั้งๆที่อาชีพเนี่ยก็ได้เงินเยอะแยะมหาศาลไม่น่าโกงใครได้เลยแล้วมาถึงจุดสำคัญค่ะที่หลายคนก็สงสัยว่าเออเรื่องนี้คุณนานาจะรอดไหมเนี่ยกี่กรรมกี่วาระกี่ปีคุณผู้ชมคิดว่าเขารอดไหมคะคดีนี้ค่ะชีโดนแบบคอมโบเซตสองดอกเลยนะคะข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ละหนึ่งแต่อันเนี้ยยอมความได้ถ้ามีเงินมาจ่ายก็คือจบแต่ข้อหาที่สองนี่สิพรกกู้ยืมเงินอันนี้แหละงานใหญ่เลยข้อหานี้ยอมความไม่ได้ด้วยโทษจำคุกสูง ห้าถึงสิบ ปีเลยค่ะและด้วยพฤติการที่มีการปลอมแปลงเอกสารแบบนี้เนี่ยบวกกับยอดเสียหายสูงเกือบสองร้อยล้านมันก็เยอะมากค่ะก็แสดงว่าเพื่อนเขาก็ไว้ใจกันมากเนาะการที่เราจะไปกู้ธนาคารให้ได้ยอดขนาดนี้ยังยากเลยซึ่งศาลก็อาจจะมองว่าเป็นภัยร้ายแรงมีโอกาสหลบหนีสูงดังนั้นค่ะโอกาสประกันตัวเนี่ยก็ลิบหลี่มากแหละเรียกได้ว่าเตรียมตัวไปนอนคุกได้เลยและจากการที่มีการสอบปากคำนะคุณนานาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะโดยอ้างว่าไม่รู้ว่าการกู้ยืมแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายคิดว่าหามาคืนได้ก็จบกันซึ่งเจ้าหนี้จะได้คืนไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันแต่บอกตรงๆนะว่ามันก็ยากอ่ะจะผ่อนกี่ชาติล่ะโอ้โหทรัพย์สินที่ได้มาก็แค่สิบล้านบาทเอามาหารสิบเจ็ดคนแทบจะไม่พอค่าทนายดูทรงแล้วเนี่ยคุณนานาอาจจะต้องติดคุกใช้หนี้หรือเปล่าส่วนเงินที่เหลือก็ต้องไปรอลุ้นเอาค่ะว่าสามีจะโดนตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วเจออะไรซ่อนอยู่ไหมงานนี้ค่ะเพื่อนเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งหัวใจนี่แหละนะที่มาของคำว่านานาบิตัง